ข้อยได้ยินเพลงอันอิหยัง มันกำลังมาแรง เพลงเพลงอิหยัง มัทรีนะ ของเอกอันอิหยัง เอกจักรพงษ์บ่หรือเอกอิหยัง เอกจักรกฤษ จักรกฤษบ่ แต่ เอ็ม วี ยังบ่ออกมาอยู่ ข้อยก็จะเอาเอานั่นเนื้อร้องให้มันฟังเลย ก็จะเอาเนื้อเพลงออกมาแล้วนะ ออกมาจำหน่ายแล้ว แต่ เอ็ม วี ยังบ่ออกมาอยู่ ก็สิไปหากดเบิ่งนิทานนะ นางมัทรี กับพราหมณ์เฒ่า กับผู้ใดอีกหนึ่ง มันตัวละครสามคน เทวดาบ่ พญานาคบ่แม่น พราหมณ์เฒ่า มันแปลงร่างเลาเลาแปลงกายลงมา เลาเลาเป็นเทวดา ยังอีกตัวละครสองตัวละครจำบ่ได้ จำได้แต่พระนางมัทรี พราหมณ์เฒ่า แล้วเลาเลาแปลงร่างลงมา เป็นพราหมณ์เฒ่า แล้วมาจีบสาว มันเป็นตาม่วนอยู่ นิทานนะ ก็สิไปกดหาเบิ่งอยู่ เบิ่งอยู่ใน YouTube นะ เบิ่งอันอิหยังช่องร้อนดูดี ช่องร้อนดูดีนะ ช่องดูดี มันเป็นตาม่วน มันเป็นตำนานอยู่นะ พระนางมัทรี พระเวสสันดรเอิ้น พระเวสสันดร อีกตัวละครหนึ่งพระเวสสันดร มันเป็นเพลง มันเป็นตาดังอยู่เพลง พระเวสสันดร มื้ออื่นมื้อฮื้อเขาเจ้าสิออก เอ็ม วี เอ็ม วี เพลง มัทรีบ่เพลง พระเวสสันดร กับนางมัทรี กับพราหมณ์เฒ่า พราหมณ์เฒ่า เป็นตามันอยู่ว่ะ แปลงร่าง เป็นพราหมณ์เฒ่า พระเวสสันดรเป็นผู้บ่าวผู้สาวกันบ่กับนางมัทรี บัดนี้ยกผู้สาวเป็นพราหมณ์เฒ่า พราหมณ์เฒ่าเลยเอาไปอยู่นำบ่ คันแม่น <laughs> คันคันคิดไว้บ่ผิดว่า เดี๋ยวข้อยก็บ่รู้คือกัน เดี๋ยวเดี๋ยวข้อยไปหาค้นเบิ่งอยู่ เบิ่งอั่น ตำนานเขาอยู่ ตำนาน ตำนานเลาอยู่ พระเวสสันดรก็อยู่เทิงสวรรค์พู้นแหล้ว สวรรค์ชั้นฟ้า มันเป็นคน มันไม่ใช่คน มันเป็นอั่น เทวดาอยู่เทิงสวรรค์ แต่ข้อยว่ามันมีจริงอยู่ มีอีหลีอยู่ <laughs> เป็นพราหมณ์เฒ่า มีจริงอยู่ งูกัดขา อืม พระเวสสันดร สรุปแล้วอั่น สงสัยนางนางมัทรีนี่งามนะสวย สวยงามสงสัย เลยเลยแปลงร่างเป็นพราหมณ์ อยากอยากลองใจนะ ลองใจ ลองใจนางมัทรี ว่าว่าสิมักบ่นะ <laughs> พราหมณ์เฒ่า บ่คันแม่นข้อยข้อยบ่มักแหล้ว <laughs> ข้อยบ่เอา <laughs> พราหมณ์เฒ่าๆซะเว้ย โอ้ยยุงก็มาอีกแล้ว ตอมเบ้าตาเลย พอแล้วพอแล้วยุง